คลิปรีลอยู่หรือคลิปสั้นหรือว่าคลิป Short นะครับที่หลายคนมองว่าอยากเอามาทำเป็นรายได้หลักนะครับซึ่งมันทำเป็นรายได้หลักไม่ได้ ถ้าคุณศึกษาและวิจัยข้อมูลที่แท้จริงของธุรกิจ การเป็นยูทูบเบอร์อินฟลูเอนเซอร์นะครับรายได้หลักจริงๆนะครับไม่ได้มาจากค่าโฆษณาที่อยู่ในแพลตฟอร์มที่เขาจ่ายให้คุณจากการแสดงโฆษณาในคลิปวิดีโอของคุณ ตรงนั้นนะครับอินฟลูเอนเซอร์ระดับต้นๆเนี่ยเขาไม่ได้ได้จากตรงนั้นนะครับ เยอะเขาได้จากตรงไหนรู้ไหมเขาได้จากเวลาเขามีชื่อเสียง แล้วมีบริษัทต่างๆเนี่ยเขาเรียกว่าจ้างเขามาทำรายการให้ หรือจ้างตัวเขาเนี่ยมารีวิวสินค้ารีวิวร้านอาหารรีวิวธุรกิจรีวิวทุกอย่างนะครับ ก็คือเขาได้เงินจากสปอนเซอร์จากข้างนอกนะครับเขาไม่ได้เงินเขาไม่ได้ได้เป็นรายได้หลัก ที่ทุกเดือนแล้วมันจะอยู่ได้อย่างยั่งยืนนะครับ มันไม่ยั่งยืนนะ มันเหมือนกับทุกแพลตฟอร์มนะครับ วันหนึ่งอ่ะเวลาคนเล่นเยอะๆนะครับเขาดึงคนได้เยอะแล้วเขาจะปรับอัลกอริทึมนะครับให้เห็นน้อยลง หรือให้เข้าถึงได้น้อยลงนะครับ จะเป็นทุกอันเลย แต่อันไหนมาใหม่ๆเหมือนคลิป Reel อย่างเงี้ยคลิป Short อย่างเงี้ยแต่ก่อนน่ะวิดีโอเฉยโพสต์เฉยคนก็เห็น และคนเห็นน้อยลงนะครับมีอันใหม่มาเขาก็ผลักดัน แต่ต่อไปเขาก็จะกดดัน หรือว่าเขาเรียกว่าลดระดับการมองเห็นเรานะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ ดังนั้นอย่าไปยึดว่าคุณจะได้รายได้หลักทุกวันทุกเดือนแบบโอ้อยู่ไปทั้งสบายนะไม่ใช่นะครับ ไม่ใช่เลยคุณไปผิดทางนะครับ คุณเห็นเขารวยกันอ่ะเพราะว่าเขาดังปุ๊บเขามีรีวิว จ้างให้รีวิวน้ำปลาร้าบ้างรีวิวสินค้ารีวิวครีมรีวิวร้านอาหารนะครับรวมถึงการจ้างไปออกรายการต่างๆ เขาได้เงินเป็นกอบเป็นกำจากการว่าจ้างจากภายนอกครับไม่ได้ได้เงินเป็นกอบเป็นกำทุก ๆ เดือนตลอดไปอย่างยั่งยืน ไม่ได้ได้จากแพลตฟอร์มนะครับแพลตฟอร์มไม่ได้จ่ายให้คุณยั่งยืนและร่ำรวยมั่นคงยาวนานขนาดนั้นนะครับได้จากภายนอกนะครับมีอินฟลูเอนเซอร์มียูทูบเบอร์หลายช่องนะครับก็ประกาศขายช่องประกาศยกเขาเรียกว่าไล่พนักงานออกก็เยอะแยะนะครับ